แม่ทัพภาคที่สองสุดทนกระตุกหนวดบิ๊กเล็กอย่าช่วยให้เขมรแข็งแกร่งเพราะเปิดด่านค่ะ โดยในวันนี้นะคะวันที่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะที่มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาพลโทบุญสิน พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองบรรยายพิเศษในหัวข้อรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทยเพื่อการรักษาอธิปไตยของชาติช่วงหนึ่งของการซักถามมีประชาชนรายหนึ่งได้สอบถามความคิดเห็นเรื่องข้อตกลงของคณะกรรมการชายแดนทั่วไประหว่างไทยกัมพูชาหรือว่า จี บี ซี ในการพิจารณาเปิดด่านชายแดน โดยทางด้านแม่ทัพกุ้งนะคะตอบว่าเป็นคำถามที่คนไทยอยากทราบส่วนตัวมองว่าคนไทยทำไมต้องมาเถียงเรื่องเปิดปิดด่านเพราะเรื่องนี้สำคัญเพราะการเปิดปิดด่านส่งผลต่อเศรษฐกิจของกัมพูชาทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่มาจากประเทศไทยซึ่งการปิดด่านทำให้คนไทยไม่สามารถไปเล่นการพนันได้และทำให้คนข้ามไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ต้องยอมรับว่าคนไทยบางส่วนข้ามไปกัมพูชาเพื่อไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกันเอง แม่ทัพภาคที่สองระบุว่าฝั่งนั้นมีทั้งบ่อนคาสิโนและที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนสินค้าบางส่วนเช่นปูนซีเมนต์น้ำมันจะกลับมาทำร้ายทหารไทยการทำให้เขาไม่เดือดร้อนรบกับประเทศไทยก็อยู่ได้เพราะเขามีกินตลอดนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องปิดด่านมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดว่าผลประโยชน์ของชาติต้องมาก่อนประโยชน์ส่วนตนพี่น้องที่ค้าขายกระทบก็ต้องยอมรับว่ากระทบแต่พี่น้องที่ค้าขายบางคนให้สัมภาษณ์ว่าบางท่านยอมให้ปิดด่านขอให้ประเทศไทยรบชนะเท่านั้นการเปิดด่านทำให้เขาเข้มแข็งน้ำมันและปูนซีเมนต์รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคก็จะเข้าไปซึ่งมาจากประเทศไทยทั้งนั้น แม้กระทั่งเรื่องการเปิดด่านมีประชาชนถูกมอมเมาจากบ่อนการพนันหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้สินก็มาจากเรื่องการเปิดด่านจึงไม่รู้ว่าเป็นประโยชน์ของใคร แม่ทัพถึงบอกเสมอว่าคิดให้ดีเรื่องด่านเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้และขอให้พวกเราติดตามข้อมูลข่าวสารรัฐบาลก็อาจจะมีเหตุผลของเขาต้องฟังว่าเป็นอย่างไรต้องให้เรามีสติในการรับรู้ข่าวสารและช่วยกันดูแลประเทศไทยของเราหนึ่งเสียงรวมกันก็เป็นหลายเสียงนี่คือความเห็นของผมพลโทบุญสิน พาดกลางกล่าวค่ะ ขณะที่ทางด้านของชาวบ้านและแม่ค้าในหมู่บ้านแนวชายแดนอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ไม่เห็นด้วยที่ทางการไทยจะเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชานะคะเพราะมองว่าช่วงนี้สถานการณ์ก็ยังตึงเครียดและไม่น่าไว้วางใจยังไม่ควรที่จะเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาช่วงนี้ควรจะจัดการปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้นให้เกิดความเชื่อมั่นก่อนว่าจะไม่มีการปะทะกันอีกทางกัมพูชาควรแสดงให้ไทยเห็นถึงความจริงใจก่อนว่าจะรักษาสัญญาหรือปฏิบัติตามข้อตกลงเพราะว่าที่ผ่านมายังพยายามรุกล้ำอธิปไตยและยั่วยุทหารไทยต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านยังไม่ไว้ใจทางการกัมพูชาจึงอยากให้ทางการไทยชะลอการเปิดด่านไปก่อนหรือบางจุดก็ไม่อยากให้เปิดเลยเช่นด่านพรมแดนช่องสายตะกูซึ่งยังเป็นเพียงจุดผ่อนปรนชั่วคราวเท่านั้นหากเป็นไปได้ก็อยากให้ปิดถาวรไปเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะยังมีแม่ค้าบางส่วนที่เคยไปขายของบริเวณจุดผ่อนปรนช่องสายตะกูก็เห็นต่างอยากให้มีการเปิดด่านเพื่อจะได้กลับไปค้าขายเหมือนเดิมโดยให้เหตุผลว่าก่อนจะมีการสู้รบที่ไปค้าขายที่จุดผ่อนปรนช่องสายตะกูมีรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทแต่หลังจากที่มีการปิดด่านตั้งแต่ก่อนสู้รบจนถึงปัจจุบันกว่าห้าเดือนแล้วก็ต้องมาตั้งโต๊ะขายริมถนนในหมู่บ้านบางคนก็ขับรถเร่ขายรายได้วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทเท่านั้นหากมีการเจรจากันได้และสถานการณ์สงบลงก็อยากให้กลับมาเปิดค้าขายกันอีกครั้งค่ะ